กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตมาอยู่ที่บ้านดงนาขามเนาะเมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องก็เพราะว่า มีคนแนะนำบ่าวจิตมาเนาะว่ามีเฮือนดังนี้แหละพี่น้องก็บ่าวจิตก็ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดเท่าใดหรอกพี่น้องบ่าวจิตก็สิขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะก็คือ รอบๆเฮือนเพิ่นก็คือสิเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง มีไม้เนาะนี่ก็เนาะ เจ้าเจ้าเจ้าก็มีแท่งน้ำเนาะก็มีอันก๊อกสูบน้ำเนาะ เจ้าเจ้าเสียงบ่จิตอาจสินั่นแหละพ่อพี่น้องเด้อก็อยากเป็นหวัดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าจังไดก็กราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะก็น้องก็อยู่เฮือนพอดีเจ้า เจ้าเจ้าน้องดาสบายดีเด้อ
สบายดี
เจ้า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  เจ้าเจ้าน้องดาจังไดอยู่จังไดนี่อยู่กันจักคนนี่เนาะ
อยู่ผู้เดียวตอนนี้
บ่แต่เก่าได้จ้ะ
แม่กับน้องบ่อยู่
แต่เก่าอยู่นำกันจักคนแต่เก่านี่
อยู่สี่คน
สี่คนพุ่นบ่
แม่น
เอ้า
เอาสามทั้งเฮาแล้วก็น้องสองเออบ่แม่แล้วก็เฮาแล้วก็น้องสองคน
โอ้มีน้องอีกสองคนบ่เจ้าเจ้าเจ้า ก็อยู่นำกันสี่คนเฮือนนี่เนาะ
โดย
ได้ไปทางใดจ้ะอันแม่กับ
แม่ไปหากิน
อ๋อไปนำกันเบิดสามบ่
น้องไปเล่นผู้นั้นยังบ่มาแต่โรงเรียน
มีน้องเข้าโรงเรียนอีก
แม่น
แล้วก็น้องผู้หนึ่งก็ไปหาดิน
แม่น
แล้วก็แม่ไปหากินบ่
โดย
โอ้น้องก็อยู่เฮือนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่
โดย
โอ้ จังไดก็น้องชื่อว่าแน่เนาะ
วรวรรณแล้วก็สินสุราช
อ๋อน้องชื่อบรวรรณบ่โอ้อายุเท่าไหร่ได้นี่
โดย 16
16แล้วบ่
โดย
โอ้จังไดน้องดาคือมาอยู่แบบนี้หั้นนะแบบอยู่แบบนี้แต่ใดมาบ่
โดยอยู่แต่ใดมา
โอ้และอ้ายขออนุญาตถามแล้วจังได๋พ่อเด้ซะ
พ่อบ่อยู่แล้วพ่ออันปะแม่ไปแต่ น้องยังน้อยพู้น
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า ก็อยู่กันแนวนี้นี่เนาะก็ ข้าวน้ำซ้ำปลาได้หากินหาอยู่หากินแนวใดเนาะ
ไปหา วันอาทิตย์วันเสาร์ก็ไปหาเองแต่ตอนนี้ก็แม่ไปหา
ไปหาหยัง
หากุ้งหาปลาตามห้วยนี่แหละ
อ๋อในไหนามีบ่ไหนา
มีแต่ว่าหน้าสี่ไร่ เฮ็ดก็มันบ่ได้หลายมันไร่น้อย
โอ้ข้างหน้าน่ะเฮ็ดอยู่ติล่ะ
เฮ็ด
โอ้ ก็ได้จักสอบปีนี้
ได้15 สอบปีนี้
ได้15ซอก
โดย
ยังบ่ทันเบิดบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ยังเนาะ ก็บ่กุ้มดอกเนาะ
โดย
โอ้คำบ่กุ้มนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
หาแลให้แม่หา
อืม
พากันหา
เดี๋ยวน้องดาวบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้า
ยังเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังเรียนอยู่
โอ้เนาะ ก็ยังเรียนอยู่จักคนเดี๋ยวนี้ก็คือ
เรียนอยู่สองคน
อ๋อน้องดาอยู่ห้องใดแหละ
ม.6
อยู่ม.6 ได้บ่
โดย
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่แม่เนาะอาศัยแม่ที่ว่าเป็นเสาหลักแน่เนาะ
โดย
ก็จังไดน้องดาก็คือว่าแหละก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแม่นำก็บ่เลิกเรียนก็เนาะ
โดย
ก็มื้อนี้วันหยังเนาะมื้อนี้
วันพฤหัส
อ๋อวันพฤหัสก็ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปแต่ว่าเลิกแล้ว
โอ้ ก็ไปอยู่เนาะ ก็เป็นจังได๋ก็กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
ยังบ่รู้แม่ยังไปหาแม่ยังบ่มา
ยังไปหากินบ่
โดย
ก็สิได้แม่กับน้องบ่อยู่เนาะ ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำอ้ายมาเนาะ
โดย
ว่ามีครอบครัวที่ว่า น้องลำบากเนาะ
โดย
ก็เป็นจังได๋ก็ลำบากดีบ่จังได๋
ก็ลำบากอยู่ บ่มี
บ่ เจ้าบัดอ้ายมาเพิ่นก็นี่เห็นรถถีบเป็นรถถีบมาแต่ไสเนาะ
รถถีบเขาเอาให้แบบเอาเงินให้ตอนเรียนอยู่ ม.4 แล้วก็ไปซื้อ
โอ้ไผเอาให้
บ่รู้คือกันแบบทางโรงเรียน
โอ
หรือ้มี
ทางโรงเรียนเพิ่นช่วยบ่
แม่น
โอ้ดีๆเนาะ เจ้าก็อยู่จังซี่ก็มีพื้นมีไผบ่มีไฟฟ้าอยู่บ่
บ่มี
อ๋อบ่มีไฟฟ้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็จังได๋ใต้หยังนั่นล่ะ
ไฟโคมสายมีไฟสาย้
โอ ใต้โคมบ่เนาะ ก็มืดแน่นอนน่ะเนาะ
โดย
แม่ก็ไปหาของธรรมชาติสิได้มากินบ่บางที
แม่นหาหน่อไม้บางมื้อก็
ได้เงินได้ซะเงินแบบว่าการเงินนี่แหละไปหานี่ได้
แบบบางทีตอนด่านเปิดน่ะแม่ไปหาอยู่ไทยแบบไปหารับจ้าง
ไปหา
แต่เดี๋ยวนี้แม่ก็บ่ได้ไปซะ
ไปอยู่ไทยพุ่นบ่เอาคำไปอยู่ไทยลูกได้ซะ
แม่น ลูกกับป้าแบบอยู่สามอ้ายน้องตอนน้อยก็
โอ้ยเนาะ แล้วมีแบบพี่น้องของน้องได้ซะมีบ่
มีอยู่แบบน้าบ่าวที่ยังเหลืออยู่ค่ะ เขาก็เลี้ยงลูกเขาลูกเขาก็หลาย
อ๋อ โอ้เพิ่นก็มีเนาะอันพี่น้องแต่ว่า เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็น้องก็หลายคนพอสมควรเนาะ อยู่กันแนวนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าจังใดก็คือว่าแน่น้องอ้ายก็สู้ต่อไปเนาะ
โดย
อดทนสู้ต่อไป กับมันเข้าห้องร่ำโรงเรียนก็เพิ่นเก็บเงินก็ให้เพิ่นบ่ได้เพิ่น
บ่เพิ่นแบบอนุโลมเลยเพิ่นบ่ได้เก็บ
โอ้ ก็คือครอบครัวเราแบบว่าลำบากเนาะเพิ่นก็อนุโลมไปเนาะ
แม่น
ดีๆๆมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนคือเก่ามื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
โอ้ เจ้า <laughs> อ้ายมาก็เห็น <laughs> ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะ ก็ถือว่ามาพ้อก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะ ก็มีแต่ผู้หญิงเบิดบ่อยู่เฮือน
ผู้ชายผู้เดียวน้องชาย
ผู้ชายกับ
แต่ยังน้อย
โอ้ ก็คือน้องนี่เป็นเอื้อยกกบ่
โดย
เป็นเอื้อยกกเนาะ 16 ปี ก็ถือว่าน้องๆนี่ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น
ก็สิหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่ได้เห็นอันน้องๆของเพิ่นแล้วก็แม่ของเพิ่นเนาะ ก็ยังไปหาอยู่หากินอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้พ้อเนาะ จริงๆก็อยากมาพ้อครบเบิดครอบครัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ สิได้ความลำบากเนาะน้องล่ะ ก็อยู่จังซี่ตินี่ติ เฮือนก็เป็นจังได๋ก็คือสิแน่นหนาอยู่ดอกหม่องนี้เนาะ
แต่ฝนตกมามันก็หูปีเบิด
ฮะฝนตกยังเปียกอยู่บ่นี่ก็ได้
ปีแบบอยู่ตารางกะน้ำท่วมยามฝนตก
อ้าว ตารางก็น้ำท่วมติ
โดย
หลังคานี่มันรั่วบ่หลังคานี่
โอ้
ก็ยังอาศัยแต่ยามแล้งเนาะ
โดย
ยามฝนนี่อยากอยู่ลำบากอยู่เนาะ
ลำบาก
โอ้พากันนอนอยู่นี่สี่คนเนาะนี่เนาะก็ถือว่าจั่งใด <laughs> แออัดอยู่บ่
แออัด
เออ เจ้าก็เป็นจั่งใดก็พื้นผ้าห่มพื้นนอนก็มีเบิดอยู่บ่
ก็มีอยู่ แบบมันก็บางอะผ้ากะ
เออ ก็ครบอยู่ติหากแต่ว่ามันเก่าเบิดแล้วเนาะ
โดย
เจ้าจั่งใดก็สู้ต่อไปแน่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้น้องกินข้าวกับหยังมื้อนี้
ตอนเที่ยง
แม่นแหละ
กินกับปลา
กินกับปลา
โดย
เอามาแต่ไสปลา
น้องเขามาน้องไปหาน้องค่ะ
เออ ฮะตอนนี้ก็น้องก็อยู่เฮือนนึ่งข้าวนึ่งน้ำถ้าแม่มาเนาะ
โดย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ก็เพิ่นก็อยู่กันในนี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็บ่มีพื้นไผเนาะบ่ได้ก็เนาะห้องน้ำห้องในก็บ่มีบ่ล่ะ
บ่มี
บ่มีเนาะพ่อพี่น้อง มีแต่ก๊อกเนาะ
โดย
มีก๊อกดูสูบน้ำนี่แหละพี่น้อง อยู่จั่งซี้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า ก็คือว่าเนี่ยเนาะซั่นอ้ายก็สิได้ขอตัวเมือเด้อซั้นเนาะอ้ายก็สิถามคำเว้าก็บ่หลายเนาะว่าได้ก็เนาะจั่งใดก็ก่อนสิเมืออ้ายก็สิเอาเงินให้น้องก่อนเด้อซะเด้อพอได้ซื้อ อันมิกซอเนาะว่าได้ก็ แล้วก็ซื้อ ปึ้มซื้อซอไปโรงเรียนนี่แหละ กับซื้อของกินให้แม่พร้อมเด้อ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้เนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ชื่อว่าแม่ใหม่เด้อ
โดย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อ้ายนี่เก็บไว้ช่วยเหลือคนเบื้องต้นเนาะ จังใดก็ให้น้องเก็บไว้เนาะน้องน่ะเป็นเงินก็จำนวน 100,000 กีบเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โอเคอ่ะเอาใช้พรให้เพิ่นหน่อยเนาะ
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงตลอดไป ขอให้เพิ่นช่วยเหลือทุกคนไปแบบนี้ตลอดเด้อ
<laughs> จังได๋น้องดา เป็นหยังคือให้
<laughs> ใจ
ซึ้งใจบ่ โอ้ยเนาะพ่อเนาะ <laughs> บ่จิกก็ อ้ายก็อยากให้นำเด้อคันเป็นนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งใดเคยมีอยู่บ่ เคยมีคนมา
บ่เคยมีจักเทื่อ
บ่เคยมีจักเทื่อ
เทื่อนี้เทื่อเดียว
เทื่อนี้เทื่อเดียวบ่
โดย
โอ้น้องหลาเอ้ย ก็คือว่าเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเด้อ
โดย
สู้ต่อไปก็เป็น คนดีของแม่เนาะตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
<laughs> ตั้งใจเรียน เรียนให้จบ ช่วยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าจั่งใดก็คือว่าแหละ <laughs> แม่มาก็บอกแม่แหน่เด้อเพราะเพิ่นดีใจนำเนาะ
โดยเพิ่นมาสิบอกให้
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าจั่งใดก็เดี๋ยวอ้ายขออนุญาตถ่ายเพื่อนได้บ่
ได้
ได้เนาะเดี๋ยวอ้ายขอ <laughs> เพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่เคยมีจักเทื่อเนาะบัดนี้น้องหล่าเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวอ้ายสิ ถ่ายเนาะเจ้าเจ้าก็เครื่องครัวมีแต่เท่านี้บ่น้องหล่า
แม่น
ประเภทอันถ้วยได้สามีบ่ถ้
ถ้วยอยู่ใน
วยอยู่ในบ่
ใส่ขี้
โอ้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กันในนี่พี่น้องอันนี้คือเฮือนครัวเนาะ ก็เฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เจ้าก็อยู่กันแนวนี้พี่น้อง <laughs> คือนอนอยู่ข้างนี้เบิดบ่น้องล่ะ
แม่น
โอ้สี่คนพี่น้องก็อย่าขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็สิมันมืดนี่เนาะเดี๋ยวบ่จิตสิเปิดแฟลชเนาะ เจ้าบ่จิตก็เปิดแฟลชเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าเฮือนเพิ่นบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย ก็อยู่กันแนวนี้แหละพี่น้อง สี่คนเนาะนอนอยู่นี่เนาะ ก็ถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีเนาะบ่ได้ก็เนาะคือ ของหน่อไม้ดองเพิ่นเนาะนี่เนาะหน่อไม้ถุงนี่เนาะ
ไม่ถูก
เจ้าเจ้าเจ้า ก็พากันเข้าโรงเรียนเนาะน้องล่ะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ย บางทีก็สิได้ <laughs> ขอตัวมาเนาะก็จังไดเด้อน้องล่ะเด้อก็คือว่าเนี่ยเนาะ จังไดก็ขอให้สู้ต่อไปเด้อ
โดย
เป็นคนดีของแม่เนาะ คือว่าเนี่ยน้องก็เป็น ผู้ใหญ่เนาะเป็นเอื้อยกกหมู่ว่าอะไรก็ จังไดก็สู้ต่อไป อ้ายก็เป็นกำลังใจให้เด้อก็มีโอกาสเดี๋ยวอ้ายก็สิ
โดย
มาหาคือเก่าเนาะ จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องหล่ะเด้อ
โดย
สบายดีเด้อสบายดีเจ้าเจ้าเจ้า โอเคแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ บ่าวจิตก็ได้ถามเรื่องราวครอบครัวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็น้องหล้าเพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะ แม่กับน้องก็บ่ทันมาเนาะ แม่ก็ไปหากินพี่น้องเอ้ย น้องหล้าเพิ่นก็ยังไปหาเล่นแหน่ก็แม่นเนาะ ยังไปโรงเรียนอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ย น้องหล้าก็ยังเรียนอยู่เนาะ คือเรียนอยู่สองคนพี่น้อง เรียนอยู่สองคนเนาะ ก็คือครอบครัวของเพิ่นก็อยากขัดสนพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่สี่คนอยู่เนาะ ก็พ่อของเพิ่นก็ปะฮ้างกันกับแม่ ก็ปะให้แม่กับลูกสู้ชีวิตต่อไปเนาะ เจ้า เจ้า เห็นแล้วก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เจ้า เฮือนซานด้านแป้นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นที่ใดเนาะ ก็บ่มีฟืนไฟพี่น้องเอ้ย ก็ไต้โคมเอาเพิ่นว่า <laughs> เจ้า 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 เห็นแล้วก็จั่งใดก็เอาใจช่วยเพิ่นเนาะ ก็บ่าวจิตก็ได้เอาเงินให้เพิ่น 100,000 กีบพี่น้อง ก็เป็นเงินของแม่ใหม่เนาะ ก็เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวจิตช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ ช่วยเหลือคนเบื้องต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณแม่ใหม่หลายๆ เด้อ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุเนาะ เจ้า ก็โอเคเด้อพี่น้อง น้องได้เอาก็ไห้พี่น้องเอ้ย น้องก็บ่มีเพิ่นว่า บ่เคยมีเพิ่นว่า ซึ้งใจพี่น้อง ก็ซึ้งใจเพิ่นว่า บ่เคยมีจักเทื่อเนาะ จั่งใดก็คือว่าเนี่ยพี่น้อง <laughs> น้องก็ดีใจแน่เนาะ ได้เงินก็บ่เคยมีไผให้จักเทื่อเพิ่นว่า เจ้า เจ้า ก็โอเคเด้อพี่น้อง บ่าวจิตก็จะได้ขอตัวกลับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวจิตตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ และบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจิต บ่าวจิตก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ ท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี